ก็กราบสวัสดีผู้ที่ตามช่อง YuGiTo และผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะผมก็กลับมาพบผม YuGiTo กันอีกเช่นเคยนะผม หลังจากที่เอ่อเรานำคลิปที่ มันเสียงมันเสียแล้วมาอัดใหม่จากคลิปที่แล้วนะผมก็คลิปนี้ก็ยังเป็น คลิปเสียเหมือนเดิมนะผมก็ต้องพากย์ใหม่นะผมก็เอ่อ จากที่ดูตามวิดีโอแล้วผมก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบไปเลยครับผมส่วนผมเอ่อ เข้าสู่ระบบไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็ท่านใดที่ เอ่อต้องการเติมเครดิตก็สามารถกดที่เติมเงินได้นะผมหรือท่านใดที่ต้องการมาสุ่มเพชรก็สามารถสุ่มได้นะผม ก็หลังจากที่ทำอะไรเบ็ดเสร็จแล้วนะผมท่านใดที่รอจานหลักของเราอยู่ก็ไปเลยนะผมจานหลักของ วันนี้รอบนี้ผมก็คือ ซี โฟร์ shop underscore S ใหญ่ F ใหญ่ U ใหญ่ H ใหญ่ T ใหญ่ สี่ สองนะผมอีกครั้งนะครับผม ซี โฟร์ shop underscore S ใหญ่ U ใหญ่ H ใหญ่ T ใหญ่ สี่ สองนะผมก็กดไปเลยนะผมก็ท่านใดที่ได้แล้วก็ยินดีนะผมท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมรอคลิปหน้าได้นะผมก็ท่านใดที่ต้องการร่วมกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์เช่นเคยนะผมหรือท่านใดที่เอ่อ เอ่อต้องการมาร่วมสนุกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับเจอกัน